เตรียมพบกับเราสองคนนะครับ กับ TikTok Auction เฮ้ย
มันคืออะไรนะครับ
เออ
auction ก็คือการประมูลนั่นเองนะครับแต่เป็นเรื่องราวของความสุขสนานที่เราสองคนและทีมงานตั้งใจจะทำให้ทุกคนได้มีความสุขกับการได้สะสมสิ่งของนะครับ
ถูก
สิ่งดีๆ ที่มีคุณค่ามีทั้งเรื่องราวประวัติความเป็นมา หรือแม้กระทั่งของรักของหวงของเหล่าบรรดาเซเลบทั้งหลาย
เซเลบคนดังอะไรก็แล้ว แต่ผมจะไปขอของเข้ามา เสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาประมูลกัน
ครับ
ประมูลเสร็จเรียบร้อยของเหล่านี้อาจเป็นของคุณก็ได้ พบกันได้เลยนะ
นะครับ
บอกว่าเราสองคนเนี่ย เราจะเริ่มไลฟ์กันวันที่ 7 เดือน 7 อุ้ยวันดี 7 เดือน 7 ครับกี่โมงดี
เอาตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไปเตรียมตัวพบกับเราขอช้าหน่อยเพราะว่าเราติดงานแต่มันเลิกดีเหลือเกิน เราดันเตรียมของเอาไว้เจ็ดชิ้นด้วยกัน
โอ้โหเจ็ดชิ้นเบิกเลิกวันแรกอย่าลืมติดตามนะครับ กด Follow ของพวกเรากดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะครับว่าวันนั้นจะมีอะไรบ้างยกยกตัวอย่างอันแรกครับ
ครับ
อันนี้เป็นวิกที่ผมแต่งเป็นเอ่อ
ไปเลยมึงไปเลย ไม่ไม่ไม่
เอาทุกอย่างเอามาขายหมด โอ้โห
อ่า
ประมูลกันแล้วแต่เลยนะครับเคาะราคากันตรงนั้นแล้วก็คุณชอบคุณก็มาติดตามกัน
ของสวยงามของรักของเก่าของมีค่า
อันนี้เป็นม็อบที่ไปถู
ไปเลย
ไปเอ้ย ของเขาสองคน
คุณจะพบกับรูปแบบการประมูลที่สนุกที่สุดเร็ว ๆ นี้พบกัน 7 เดือน 7 แน่นอนกับ TikTok Auction
ติ๊ก พัน